โต กองน้อยนาอันนี้กองน้อยนาลูกไม่เล่นลูกเก็บเร็วเอาเก็บ
เธอจะช่วยทำอะไรคะ อ๋อไม่ต้องขยันขนาดนั้นลูกเป็นเด็กอยู่เลยคือนอนกินนมอย่างเดียวลูกเล่นของเล่นอย่างเดียวลูกไม่ต้องถึงขั้นแต่ช่วยเช็ดบ้าน
เขาเล่นน้อยนาทำ
ไม่ต้องถึงขั้นแต่ช่วยเช็ดบ้านนะลูกแค่ไม่ทำให้มันรกก็พอลูก แอะ
เก็บ เก็บเลยลูกเก็บไปไปมาเก็บ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาปากลูก
ก็ดูนะว่าแฉผ้าซึ่งอาจจะไปนั่นมา เก็บเก็บไปไปไปเล่นไม่ใช่เรื่องของเด็กนี่ไป ไม่ใช่
พอ พอ ไปเล่นไป ไม่ต้องทำให้มันรกก็พออยากช่วย ถูยังไงทำเป็นหรอ
ไม่ทำพื้นทำพื้นเราไปทำอะไรที่น้องทำอะไรที่
ทำเป็นหรอ เธอทำเป็นหรอ เดี๋ยวแม่ได้ซื้อให้ชุดทำความสะอาด เธออยากทำความสะอาดบ้านหรอ ฮะเธอเขี่ยมืออีกแล้ว เธอเขี่ยมืออีกแล้วเธอเป็นอะไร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 